ใช่ไหมพี่ มาส่งให้ผมอะไร
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อันนี้มันโซนซีดีใช่ไหม
ซีดีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายก่อนตรงนี้ไม่เห็นชัดดีไง
แต่นี้มีกลิ่นน้ำหอมด้วย
ตรงไหนนะ
ด้านนู้นครับ
โอเคพวกเรานี่อยู่ในที่ไซต์นะ ก็เมื่อคืนเจอสองร่างใช่ไหม4 ทุ่ม ตรงแถวไหนครับ
นี่ครับ
แถวนี้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ ตรงนี้มีรูใช่ไหมเอากล้องสอดไหม
แล้วแต่
เอาติดก็
เมื่อคืนเจอสองร่างก็ แถวนี้นะแต่ว่าสังเกตนะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ผมว่านี้ก็เห็นชัดดีนะว่าสถานการณ์เป็นยังไง
ไม่ใช่ต้องลงมาสอดข้างล่าง
เนี่ยจะเห็นเป็นแผ่นพื้นเลย เหมือนกับมันเป็นแผ่นที่พังลงมาแล้วก็ทับกันอยู่เนี่ย
ดูโพรงนี้ก่อน
เนี่ยแผ่นที่มันพังลงมาแล้วมีท่อสปริงเกอร์ก็มีแผ่นของอีกชั้นหนึ่ง น่าจะเป็นคานหรือเป็นพื้นเนี่ยนะ
นี่เอา
แล้วก็ซ้อนกันไปสาม เหมือนก็มีสามชั้นเลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
1 2 3ซ้อนกันอยู่
เคลียร์ใส่กล้องขึ้นมา
เคลียร์สายก่อน
เอาใส่เอาตรงกลางใช่ไหมเดี๋ยวผมหลอด
อันที่เอากล้องเข้าไปดู นี่ไม่เห็นคนทำงานหน้างานก็ไม่ได้ง่ายเนาะ เด็กเยอะเลยนะ แต่ก็มีทีมที่ตัดเหล็กนี่ก็ทีมก็ลงไปเต็มที่นะพื้นที่นะ
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ เฮ้ยดอยดีๆนะเว้ย ด็อกเตอร์ดอยทิเบต มาทุกวัน
ปล่อยมือนี้
อันนั้นไม้เท้าประจำตัวนั่นน่ะ
เข้าทำตัว
ห้ามคนอื่นเอาไปใช้นะเว้ย เหล็กมันเยอะนะเดินลำบาก
ยังครับไปอีก
เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาบอกคนติดกล้องนะครับ
นี่เห็นไหมมันมีพื้นนี่ชั้นมีพื้นหนึ่งอันสองอันที่มันซ้อนกันอยู่อ่ะอันนี้เป็นท่อสปริงเกอร์มันที่อยู่ระหว่างชั้น มันยุบมารวมกันอ่ะ ต้องพยายามดูตามช่องต่างๆโอ้นี่ก็ ต้อง
save นิดนึง save นิดนึงเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาจะได้ดึงขึ้นมา ขวานิดนึง
นี่ก็มีกล้องเนี่ยไว้ดูข้างใน
โอเคพอก่อน
ลึกไหมพง
ลึกไหมประมาณกี่เมตรพี่
ต้องมี3 เมตร
ต้องมี3 เมตรใช่ไหม
ลองขยับซ้ายขวาหน่อยครับลองขยับซ้ายขวา
นี่ไอ้หลุมนี้สนุกแน่นอน มากเลย ยาวเลย
แต่ว่ามันพื้นมันหนานะ
ต้องใช้เครื่องหนักเลยเครื่องตัดหลักเลย
กล้อง สุดสาย
สุดสายยังสุดสายที่3 เมตรอ่ะ
ยัง
แล้วสุดสายที่3 เมตรอ่ะ
มีตัวบิดหมุนอยู่นะเป็นตัวบิด
ค่อยหมุนหมุนได้ครับหมุนเดียวครับ ช้าช้าทีละเดียว
อุปสรรคก็ยังจะอยู่เพราะนี่เป็นพื้นที่มันมากองกันหลายชั้นอะ ประมาณเมตรหนึ่งนั้นในชั้นหนึ่ง
ข้างบนอย่าขยับนะครับเดี๋ยว
ไม่ขยับอยู่นี่ครับ
พี่หมอไปซ้ายไปขวาไม่ไปใช่ไหม ตรงเลยใช่ไหม
ใช่สุดท้ายเดี๋ยวความจริงก็ต้องปรากฏอยู่แล้วนะมันต้องมีผู้รับผิดชอบอยู่แล้วนะแต่ว่าโอเคตอนนี้เราก็ภารกิจเราก็ควบคู่ไปนะเก็บหลักฐานด้วยก็ทำให้ทางกรมโยธามาเก็บหลักฐานแล้วก็ เราพยายามค้น บ้างให้เยอะที่สุด ฮะอะไรขาด รองเท้าเหรอ ไปขอดิมีที่ไซต์ข้างหน้าออฟฟิศมีไปเอาเลยที่กองบัญชาการอ่ะ เออ
เอาน้ำฉีดน้ำไหม
เฮ้ยไม่ต้องฉีดนะเว้ย ยิงแห้งๆอย่างนี้ดีแล้วเออ พอดีเจอไหมนู้น มีกลิ่นใช่ไหม อยู่ทั้งไซต์เนี่ยคนเยอะเลยครับเต็มที่มา ไม่ถอยวันนี้เขาเข้ามาตั้งแต่ตี 5นี่เขาก็ไปส่องดูนะ
ถอยหลัง โอเค ค่อยๆครับค่อยๆไป
โอ้โหนี่มันเอาออกก็ยากนะเนี่ย
ซ้ายหน่อยครับซ้ายหน่อย
มาครับเห็นการเพื่อซ้อนของพื้นสองพื้นอยู่ด้วยกัน
แล้วตรงซ้ายแล้วตรง ไปอีก
ยังไงกันครับ ซ้ายไม่ได้อีกนะ ซ้ายไม่ได้นะ ซ้ายไม่ได้นะ มองคนนี้เห็นเลยซ้ายไม่ได้
อย่าทะเลาะกัน ไม่บอกก็มีช่องว่างเฉยๆเขาก็ดูไปว่าเข้าไปข้างในจะเจออะไรไหมเป็นโพรงอ่ะ คือมันก็เป็นพื้นที่ซ้อนกันอยู่ก็ยังไม่ได้เห็นอะไร มีกลิ่นบ้างไม่มีเสียงอะไรนะ แล้วก็กล้องส่องเข้าไปดูว่าข้างในมีใครไหมมีร่างติดอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เมื่อคืนเจอกี่โมงวะ4 ทุ่มเหรอ น้อง หัวค่ำใช่ไหมเจอร่างอ่ะ4 ทุ่มกว่านะตรงไหนอะแถวนี้เลย เอาออกไม่ยากเหรอ โดนทับไหม โอ้แมงวันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย กลิ่นแรงนะ
ตรงฝั่งนี้แรงมากครับ
ตรงไหนนะ
ตรงฝั่ง
ข้างบนนู้นใช่ไหม
โอเคโอเคดีครับค่อยๆถอยนะโอเค ลึกมาก ตอนนี้ยังไม่มีอะไร ค่อยๆนะค่อยๆช้าๆ
คนกลางนี่ดร.ดอยทิเบตนะกำลังกำกับการ ส่องโพลบอยู่
โอเคค่อยๆช้าๆโอเคดีดีดี
โอ้โหตรงนี้จะออกไงวะเนี่ย
หลุมใหญ่อันนี้เปิดแล้วเราเข้าได้
ข้างในเป็นโพรงเหรอวะดอย
ใช่ครับ
ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่ครับ คนเข้าได้สบาย
อันนี้มีท่อแอร์อยู่นะต้องไปดูว่าท่อแอร์มันอยู่ชั้นไหน คืออย่างไอ้พวกท่อพวกนี้มันทำให้เราจะรู้ว่า ไอ้ตรงนี้เป็นชั้นไหนเพราะว่ามันขึ้นว่าไอ้การก่อสร้างเนี่ยมันถึงชั้นไหนแล้วไอ้ ท่อแอร์ที่มีฉนวนเนี่ยมันอยู่ชั้นไหนก็ไปสืบกลับมาได้ว่าอยู่ เป็นพื้นไหนที่พังลงมา เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นชั้น4ชั้น5แหละน่าจะชั้นล่างละมีท่อสปริงเกอร์แล้วสีแดงๆ เห็นว่ามันมีเหมือนกับ2อันซ้อนกันอยู่เลยไอ้นี่ตรงกลางที่แต่ก่อนเป็นช่องว่างเหมือนกับมันทับลงมาอยู่ด้วยกัน นี่นะ โอ้เหล็กเยอะมากเลยเนี่ย ทีมตัดก็ตัดไปนะจะได้โกยง่ายเดี๋ยวเช้าๆเครื่องจักรหนักเข้ามาก็โกยง่าย มันต้องสลับกันอ่ะอันนี้เครื่องจักรหนักแต่ก็จะหนักลุยเลยก็จะ ไม่รู้ว่าล่างอยู่ตรงไหนก็ต้องสลับกันถ้าจะหนักก็พักช่วงเช้ามืดคนก็เข้าเช้ามืดนะ ตรงนี้น่าจะมาเก็บหลักฐานได้เพราะเป็นพื้นนี่ยังเป็นสำเร็จรูปอยู่เดี๋ยวต้องบอกทางกรมโยธาเขา
เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวขอส่องฝั่งนู้น เดี๋ยวขอส่องฝั่งนู้น ค่อยๆ
เฮ้ยดอยส่องได้กี่เมตรวะ
ส่องได้สุดสายเลยครับ
3 เมตรเหรอ ไม่เจออะไร
ยังไม่เจอเลยครับตอนนี้
แล้วปลายกล้องมีไฟป่ะ กล้องงูไหมเนี่ย
ต้องกินก่อน
ไม่เป็นไรพี่ใช้ได้ต่อได้ผมแจ้ง IGD ไปแล้ว
ฮะ3 ถึง 4 เมตรเหรอ
ระวังหินร่วงนะ
ระวังเหล็กนะเว้ย
ผมว่าพี่จับทางเลย
ขึ้นก็ยากนะเพราะเหล็กมันเยอะนะผมนี่ต้องอยู่นิ่งๆเลยขยับไม่ได้เลยเนี่ย กลัวเหล็กมันจิ้มเนาะ ได้ไหม ไหวไหม
ขึ้นได้ไหม
ได้ไหมมา
ได้
ได้นะ มา โอเค ดีมาก ขอบคุณมาก ไอ้นี่สำคัญนะเหล็กแผ่นนี้มาเก็บเป็นข้อมูลไหม มา ไหวไหม ผมยืนขวางอยู่ไหมเนี่ย
เมื่อตอน6 โมงนิดๆก็เจอชิ้นเนื้อตรงนี้
ตรงไหนอะ
ตรงนี้แหละครับ
ชิ้นส่วนอะไร
ไม่ทราบครับแต่ว่า
อ๋อแต่ส่งไปแล้วนะ ที่เตยตรงนี้นะ
ครับตรงนี้เลยครับในโพรงนี้เลยครับ
โอเคขอบคุณมากทุกคนนะ อ่ะลุยกันต่อมา ดอยเป็นไง โหตรงนี้หนักเลยเนี่ย
ตรงนู้นกลิ่นแรงมากครับเราถึงมุดดูครับ
โอเค
คิดว่าน่าจะอยู่ข้างใต้แน่นอน
ก็คงเป็นกลุ่มใหญ่อะตรงเนี้ย เอ้า ช่วยกัน ผมออกก่อนจะไปเกะกะเขา ไม่เป็นไร ได้ขอบคุณมาก โอ้ก็ดำเนินการโอ้พระอาทิตย์ขึ้น ก็มีชิ้นส่วนที่น่าจะพอเก็บข้อมูลนะขอบคุณมากนะน้องเมื่อกี้อยู่ข้างล่างใช่ไหม อยู่ในเช้าเลยเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวาน
ขอบคุณมากนะ คนที่นอนสองกล้องเมื่อกี้ ช่วงล่างเนี่ยยังยากขึ้นเพราะว่า เหมือนกับชิ้นส่วนมันลงมากองรวมกันอยู่อะ มันก็ต้องค่อยๆอันนี้เป็นกำแพงกันดินมั้ง เป็นมุมของอาคาร โอ้ก็ยังไม่จบนะงานอีกเยอะเหมือนกันนะ คือถึงแม้ว่ากองจะสูงจนลงมาแล้วหมดแล้วตามแผนนะแต่ว่าเดี๋ยวด้านล่างก็ยังหนาเลย ทั้งแผ่นคอนกรีตทั้งอะไร โอ้ ทหารช่างก็ช่วย ตัดเหล็กอยู่ด้านบนครับโอเค เมื่อกี้ก็ไปเจอ เคนายมาเคนายยังอยู่นะ สับเปลี่ยนกันมาเดี๋ยวเขาบอกจะขอไปเล่นน้ำหน่อยที่สวน8 โมงเช้า ก็ดีบอกให้ไปว่ายเลยออกกำลังกาย จะได้หายเครียดเขาบอกเวลาอยู่ น้องเคนายอยากเล่นน้ำบอกเล่นได้ไปเล่นในสวนนะ เห็น8 โมงเช้าก็จะพาไปเล่นน้ำในสวนกัน น้องก็อยู่หนังก็เครียดนะ ไปทักทายพวกอาสาก่อน ก็งี้เครื่องมือหนักหยุดก็เดี๋ยวคนเข้าแล้วเดี๋ยวก็เครื่องมือหนักเข้า อ่ะไอ้นั่นฝันดีฝันเด่นนะ เฮ้ยเป็นไงบ้าง เรียบร้อยไหม เจออะไรไหมเมื่อคืน
เจอแต่เสื้อผ้าครับ
เจอ ผ้าพวกหัวงี้เหรอ
เสื้อผ้าที่ใส่ตากอยู่ข้างล่างมันเป็นห้องน้ำข้างล่าง
อ๋อเสื้อผ้า อ๋อ เฮ้ยเล็ก เล็กหรือใหญ่วะเนี่ย
เล็กครับ
แล้วใหญ่มาไหมเนี่ย
มาครับแต่เมื่อเช้าไม่มานะ
เรียบร้อยไหมใจถึงใจ
ก็เมื่อกี้เจอโพรงไอ้น้องไอ้วิวมานี่
เจอโพรง
เมื่อกี้เมื่อเช้าเจอโพรงใหญ่
อ๋อ
หนึ่งโพรงลงไปก็เดินได้ลึกลงไปประมาณสักเกือบ10 เมตรได้ครับ
ฮะ
34 เมตร
ได้ไหม
14 เมตร
14 เมตร
เฮ้ยตรงไหน
เจอเนี่ยลงโพรงนั่นนะครับแล้วก็
เดิน
แล้วเจอใครไหม
มีห้องน้ำมานี่เรา
ในโพรง
เนี่ยอันนี้ลงไปเจอเป็นช่องว่างใหญ่เดินได้
อ๋อเป็นช่องว่างอยู่เหรอ อ๋อ
ครับแล้วก็เจอเสื้อเจอร่ม
ห้องน้ำเขามั้ง
ห้องน้ำ
ใช่ครับ
แต่ไม่เจอคน
ไม่เจอคนครับ
มีกลิ่นไหม
กลิ่นไม่มีเลยครับตอนนี้ด้านล่างครับ
โอเคขอบคุณมากเลยนะ
ครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยดีนะทีมงาน
ครับเรียบร้อยดีครับแข็งแรงอยู่ครับ
โอเคยินดีเลยเพชรเกษม
เดี๋ยว
อยู่ตรงนี้นะข้างๆนี้นะ
ผมก็นึกว่าหัวหน้าถือปังโขมา
<laughs> กลัวจะเบื่อดิเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ฟังโกน้ำเต้าหู้ ขอบคุณนะ พรุ่งนี้เฮ้ยจะสั่งโรตีหารู้ได้ไหม สั่งได้ไหม สั่งตั้ง500แท่งดีกำร้อนหน่อยได้ไหมมีคนทำไหม
มีครับ
อร่อยไหมที่นั่น
ร้านเดิมเหรอครับอาจารย์
ร้านเดิมนะทำไหวป่ะตี 5
ได้ครับ
แล้วก็ส่งมาดิ500
ได้ครับ
500 5เขากิน500
วันไหนครับ
บาทไม่ใช่500แผ่นเดียวไหนพรุ่งนี้ไหมหรือพรุ่งนี้กินโรตีไหม
ครับ
เอาโรตีก็ได้พรุ่งนี้
ได้ครับ
ใส่นมเยอะนะ
เฮ้ย อะไรอะใส่นมน้ำตาล
ตายนมเยอะ
จะได้มีแรงเฮ้ยไหล
ไม่แต่จริงอาจารย์ต้องเข้าไปสั่งเองนะ
เดี๋ยวเขาไปสั่งก็ได้เย็นนี้อ่ะเขาเปิดกี่โมงกันร้าน
เขาเปิดตี 4 ตี 5ครับ
อ้าวเหรอส่งได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ก็ดีเดี๋ยวฝากมูลที่มาดิ
ได้ครับได้ครับ
ๆโอเคครับ
โอเคนะพรุ่งนี้กินโรตีนะ
ครับ
โอเค
ครับอาจารย์ครับ
อ้าวดีครับดีจะได้ไม่ต้องไปจิ้มนมก็มีใส่นมมาแล้วไงไม่ได้ปังโก พรุ่งนี้โรตีมา ดีฮารุนก็อร่อยอยู่แล้วโรตีเขาอะ ไอ้เจ้าข้างหน้าผัดไทยผัดไทยเพิ่งดีเช้าจะกินอะไรผัดไทยเรา
เล่นของหนักเลยตอนเช้าเล่นของหนัก
โอเคนะก็ประมาณนี้ โรตี นะพรุ่งนี้ขนโรตีมาแต่ต้องให้ร้อนๆนะ เรียบร้อยนะเป็นไง ยังอยู่ข้างบนอีกเหรอ เหล็กมันเยอะจริงๆนะ
ใช่ครับมีแต่เหล็กต้องตัดเหล็กอย่างเงี้ย
ต้องตัดใช่ไหม อ่ะ ไปเดี๋ยวเราต้องไปฆ่าเชื้อโรคก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างบนมันมีเชื้ออะไรอยู่บ้างเราก็ต้องผ่านกระบวนการ อันนี้ก็ขอบคุณคุณเคเยาวราชนะเขาเอาเครื่องพ่นมาให้ กับทีมงาน เรียบร้อยนะ เฮ้ยฮารุน เดี๋ยวต้องไปเอาเบอร์ร้านโรตีมาหน่อยไหมฮะ
แอม อาจารย์บอกเอาเบอร์โรตีให้หน่อย
เอามา5,000 แผ่น
ง่ายกว่า
เฮ้ย500 แผ่น จะบอกห้ามไม่ให้ทำต้องร้อนๆหน่อย บอกไว้ก่อนไงเขาจะเตรียม โอ้โห อุโมงค์ฆ่าเชื้อโรค เพราะเราลงไปโอ้โห น้ำมันเยอะกว่าเนี่ย รองเท้าไม่กันน้ำเลยเดี๋ยวหย่อนแล้วนะ
เดี๋ยวผมฉีดเท้าให้ก็ได้ครับนาย
อ่ะมาสีเดียวเพราะรองเท้าผมมัน
นายกฝ่าเท้าหน่อยครับ
เอาครับอ่ะ ขอบคุณนะ โอ้โหเจอแอลกอฮอล์เข้าไปก็
เนี่ยนะครับ
เจอเลย เราต้องทำความสะอาดกันนะว่าข้างบนเราไม่รู้ว่ามันมี เชื้อมีอะไรหรือเปล่า
อาจารย์ระวังค่ะ
สบายสบาย อันนี้ใจถึงใจกับฮารุนเป็น buddy กันนะ
ใช่ค่ะ ใจถึงใจฮารุนไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งกัน อยู่ด้วยกันเหรออยู่ใกล้กันเหรอ ที่ตั้งอยู่ใกล้กันเหรอ ที่ในกรุงเทพนะ แล้ว
ยังอยู่ใกล้กันครับอาจารย์
ขอบคุณมากเลยนะอยู่ใกล้กัน
มาถักว่าก็มารวมกัน
อ๋อดีมากเลยเข้มแข็งมาก อันนี้ก็มาตั้งแต่วันแรกๆเลยเนี่ยผมยาวเนี่ยจำได้
จากผอมๆอะครับตอนนี้ดูครับ
ตอนนี้ เขาก็อยู่ดีกันดีไปเหรอ แล้วจริงเหรอ เดี๋ยวผู้ชมไม่สงสารนะ มาดีมา
สองข้างครับ
แล้วทำไมมาคนเดียววะไอ้ใหญ่ไม่มาวะเล็ก
มาครับเมื่อคืนก็กลับไป
เอาเหรอสลับกัน
สลับกัน
ไม่รู้ใครเป็นใครนะเหมือนกันฝาแฝด
ขอบคุณครับ
ทำไมฝาแฝดชอบเป็นอาสาเหรอ
ใช่ครับ
เมื่อวานเจอพี่บินเนี่ย
ครับ
ไอ้หรือใครวะพี่ไทย
ครับ
ดีเว้ย
ครับ
ได้ผมโทรไปสั่งเขาเลยนะ
โทรไปสั่งก่อนเดี๋ยวแวะไปหาไอ้ร้านข้างหน้าใช่ไหมที่อยู่ติดผัดไทยนะ
มีร้านข้างหน้าแต่ผมว่าจะแบ่งร้านข้างหน้ากับร้านข้างใน
ได้ดีเดี๋ยวช่วยกันสองร้านเดี๋ยวไปแวะไปหาโอเค เอา500แผ่นนะโอเคขอบคุณมากนะน้อง ออกมากินกันก่อน เดี๋ยวผมต้องล้างด้วย ขอบคุณนะน้องขอบคุณทุกคนนะฮารุน เพชรเกษมใจถึงใจขอบคุณนะเพชรเกษม นี่มาตลอดเลยนะเนี่ย คนที่เป็นล่ามด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นล่ามให้กับทีมนานาชาติ
ตอนนั้นอาจารย์ยังจำชื่อได้วันนี้อาจารย์จำไม่ได้แล้ว
ชื่ออะไรนะ
เอมี่ค่ะ
เอมี่ เอาจำได้แล้ว
ใช่คนบังคับอาจารย์ใส่หมวก
อ๋อขอบคุณมากเลย เดือนแล้วเนอะ เดือนกว่าแล้ว
เดือนนึงค่ะอาจารย์
ก็ยังต้องเดินต่ออีก27คนมั้ง27เมื่อคืนเจอ2นี่ นะทำความสะอาดร่างกายก่อน
มีความ
โรตี500แผ่นพรุ่งนี้ เป็นไง
500 บาทเนี่ย
500 บาทเหรอ500 บาทก็ได้50แผ่นตีกันตาย
แบ่งปัน
แบ่งปันคนละคำ
โรตีร่วมสาบาน โรตีร่วมสาบานเรา
ครับสวัสดีครับอยู่ไหนเนี่ย ขอบคุณนะน้อง แล้วก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะไม่ใช่มีแต่ผู้ชายนี่อาสาผู้หญิงใช่ไหมนี่ ขอบคุณมากเลยนะเข้มแข็งมาก สองคนเลย
ฝากเป็นที่ระลึกหน่อยครับ
โอเคนี่คืออะไรเนี่ย
สติ๊กเกอร์ที่ระลึก
โอเคเท่เลย เปิดเนี่ย หมาพันธุ์อะไร อะไรวะยังไม่รู้อีก เฮ้ย ดูเปล่า ฐานช่างขอบคุณมากนะอยู่ฝั่งนู้นเหรอหรืออยู่ไหน
ผมนั่งอยู่รถลูกครับ
โอเคขอบคุณมากเลยนะ ร่วมมือร่วมใจกันหน้าคนนี้แล้วหัวหน้า สวัสดีครับโอ้โหอยู่ทั้งวันเลยนะ หมดจ้างไข่พะโล้ หมดแล้ว เดี๋ยวให้ชาวบ้านให้ทางบ้านส่งมาให้หน่อย จะได้ต้มเอง คราวหน้าทำไข่ลูกเขยบ้างดิ ขอบคุณมากนะไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ย โอ้เข้มแข็งมากขอบคุณมากครับหัวหน้า โอ้เก่งมาก อ่ะเชิญเลยไป
เปียกอะ หัวเปียก เจอกัน โรตีร่วมสาบาน
โรตีพรุ่งนี้นะเว้ย
โรตีร่วมสาบาน
6 โมง
อ้าวหายกี่โมงแล้วบอกไปแล้ว
กาแฟไปหาเอาเองนะเว้ยไม่มี หรือต้องกินกับชาวะโรตีกินกับอะไรวะ
ชาค่ะอาจารย์
ชาอะไร ชาชัก โรตีชาชักเหรอ เหนื่อยเนี่ยเหรอ
โรตีชาชักใช่ไหม
อารุณ ขอบคุณมาก เรียบร้อยไหมเมื่อคืน ขอบคุณนะทุกคน โอ้นี่คือทีมงานหลายทั้งราชการทั้งเอกชนร่วมกัน
ใจถึงใจ
หารช่าง
ใจถึงใจลืมเสียงป่ะ
อ้าวมีลืมอุปกรณ์ด้วย
ของเราป่ะเมื่อกี้เนี่ย เก็บได้ตรงเรา
ขอบคุณนะอารุณ
วันนี้มีน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกไหมครับ
ไม่มีว่ะ กลัวเบื่อพรุ่งนี้โรตี เฮ้ยมีเด็กคนทัวร์น้ำเต้าหู้ไว้อายละ ขอบคุณนะน้องทุกคน ต้องกินอะไรโรตีกินกับน้ำเต้าหู้นะมั้ยโรตี อ่ะโรตีน้ำเต้าหู้อะไรนะ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จัด มาแต่เช้าเลยนะจ๊ะ ขอบคุณนะทุกคน ก็เต็มที่นะกำลังมันจะลดลงจากวันแรกเลยนะทุกคนก็อยู่กันเต็มที่สวัสดีครับเรียบร้อยดีนะพี่ฐาน
เรียบร้อยดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะ เฮ้ยทีมโดรนเป็นไง เรียบร้อยดีนะขอบคุณมาก เรียบร้อยดี เมื่อคืนเจอไหม
เจอ
สองล่าง
ใช่ครับเจอสองครับ
โอเค เรียบร้อยขอบคุณมากนะ
ครับผม
โอเคเรียบร้อย ขอบคุณมากนะเรียบร้อย ไม่มีกระต้องโกวันนี้ พรุ่งนี้มีโรตีสั่งมาแล้วโรตีพรุ่งนี้กินโรตี เรียบร้อยแล้วพวกเรา โอเค ก้าวหน้าดีนะ โอเค ไปเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อน โอเคก็ก้าวหน้าได้ดีนะก็แต่ว่าก็จะเริ่มเจออุปสรรคเยอะขึ้นเพราะว่าเหมือนกับทุกอย่างมารวมกองอยู่ด้านล่างก็จะทำให้การขุดยากขึ้นเหมือนกัน ก็เต็มที่ฮะทุกคนก็มีกำลังใจไม่มีปัญหานะโอเคขอบคุณมาก ไปก่อนนะ สวัสดีครับน้อง